คุณเชื่อไหมว่าสงครามซูดานที่เหมือนจะเงียบสงบกลับฆ่าชีวิตคนไปมากกว่า 40,000 คน และอาจถึงหลักแสนคน ความขัดแย้งระหว่างกองทัพรัฐบาลกับกองทัพ RSF ปะทุเป็นสงครามกลางเมืองตั้งแต่ 2023 และในปีนี้ความรุนแรงหนักขึ้น โดยเฉพาะในภูมิภาคดาฟู ปลายตุลาคม กลุ่ม RSF ประกาศยึดเมือง El-Fasher และนักวิจัยเผยภาพดาวเทียมที่ชี้ว่าจุดต้องสงสัยของการสังหารหมู่ ร่องรอยกองศพ และคราบเลือดตามถนนทำให้หน่วยงานสิทธิมนุษยชนเตือนถึงอาชญากรรมสงคราม โรงพยาบาลถูกโจมตี ชาวบ้านถูกสังหารเป็นกลุ่ม การทำร้ายร่างกาย และการบังคับอพยพ บางชุมชนถูกทิ้งให้ไร้อาหารและยารักษา สหประชาชาติและหน่วยงานมนุษยธรรมเตือนว่ามากกว่า 14 ล้านคนเผชิญกับความไม่มั่นคง ด้านอาหารอย่างรุนแรง ขณะที่ผู้พลัดถิ่นภายในและข้ามพรมแดนมีจำนวนมากเป็นประวัติศาสตร์ หน่วยงานนานาชาติเรียกร้องการสืบสวน อัยการศาลอาญาระหว่างประเทศเตือนว่ามีหลักฐานชวนตั้งข้อสงสัยการอาชญากรรมก่อสงคราม ขณะที่ชุมชนระหว่างประเทศกดดันให้เปิดทางเข้าช่วยเหลือฉุกเฉิน ซูดานกำลังเผชิญกับสงครามที่โหดร้าย เมื่อเมืองถูกยึด หลักฐานดาวเทียมชี้การสังหารหมู่ ตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจถึงหลักแสนคน และผู้คนนับล้านต้องต่อสู้กับความหิวโหย